สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ วันนี้มาซ่อมแอร์นะครับ
ของผมเนี่ยยังรักอยู่ในเครื่องนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน อุ้มมันคุ้มมากๆแล้วเนี่ย แรมแปดรอมร้อยยี่สิบแปดแต่ว่า คือเนี่ยมันยังใหม่อยู่เลยเนี่ยผมไม่ได้โกหกนะ
ไหนขอดูหน่อย <chuckles> อ่า
เห็นไหมยังยังไม่มีแตกไม่เรื่องร่วงกระเด็นลูกกี่รอบไม่ก็ยังตกอยู่นะจอไม่แตกไม่อะไรอ่ะจอมัน
เหรอ ยี่ห้ออะไรครับคุณพี่
นูเบียแค่ที่เจ็ดเอ็ก
นูเบีย
นูเบียแต่ว่ามันไม่ได้ทำตลาดในบ้านเราแล้ว
เหรอ
ตอนนั้นผมซื้อตอนออกใหม่ๆผมก็คิดหนักว่าจะซื้อนะตอนนั้นมันออกมาซื้อตอนมาเปิดตัวเลยหมื่นเจ็ดพันเก้า
หมื่นเครื่องนี้
หมื่นเจ็ด
เครื่องนี้นะครับหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด หมื่น
โอ้โฮ
หมื่นเจ็ดพันเก้าแต่ว่าผมใช้มากี่ปีแล้ววะออกมาไม่ต่ำกว่า คือใช้มาแบบ หลายปีมากแล้วก็มันก็ร่วงกระเด็นแบบนี่เมื่อก่อนก็ยังร่วงตกตกแล้วผมไม่ได้
เหรอ ตกก็ไม่แตก
ไม่ติดฟิล์มไม่ได้เนี่ยไม่มีฟิล์มไม่มีอะไรเลยไม่แตกแล้วเนี่ยผมใช้สีแบบใหม่กิฟเนี่ยดูเนี่ยอ่ะเนี่ยดูเนี่ย
เหรอ
นะ
อ๋อ นูเบีย แต่
เนี่ย
น่าจะพอ แลกกันไหมครับคุณพี่
<laughs> ชอบตรงเนี้ยผมว่านี่แบตแบตตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยผมใช้ผมยังว่าแบตอะไรยังไม่ได้เปลี่ยนนะตอน
<laughs> เนี่ย ผมซื้อ นี่
เนี่ยพี่ดูไม่มีรอย
เหรอ โอ้
วัสดุมันดีมากอ่ะ
ครับ โอ้เห็นเห็น
พี่ดูเนี่ยว่านั่นไม่มีฟิล์มไม่มีอะไรเนี่ย
เห็นแล้วชอบเลย แล้วอันนี้เครื่องนี้มัน มันยาวไปผมไม่ชอบมันยาวมันใหญ่
อันนี้ไม่ใช่เครื่องเนี้ยผมชอบเลยนะมันพอดีเลยใส่กระเป๋าใส่อะไรไม่ไม่ไม่ใหญ่เกินเนี่ยไม่ดูอ่ะมันพอดีอ่ะเวลาใส่กระเป๋ามันก็ไม่เกะกะ
อือ เหรอ อ๋อ ครับ อืม
แล้วไม่ได้ติดฟิล์มติดอะไรเลยพี่ดูแล้วจอไม่มีรอยเลยอ่ะ
ครับ
แล้วมันร่วงกระเด็นไม่รู้กี่ครั้งก็ร่วงตกหนักๆก็ร่วงก็แบบไม่แตะ
เห็น เห็นแล้วผมก็ชอบ นี่ผมซื้อมาได้แค่ไม่ถึง ไม่ถึงอาทิตย์
อะไร อะไร
ซื้อมา สี่พันเก้า
เห็นไหมบอกวัสดุไงพี่
พันเก้าเกือบห้าพัน อืม
เนี่ย
อันนี้ตั้งหมื่นหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้า
แลกกันไหมครับ
นี่ใช้มา
<laughs>
ไม่ร่วมสิบปีหรือหกเจ็ดปี
สิบ สิบ
ผมใช้ตั้งแต่ผมออกจากงานน่าจะหกเจ็ดปีตอนนั้นผมออกจากงานมาไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดปีแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โฮ หกเจ็ด ปีเหรอครับ?
ก็ตอนไอ้ตัวนี้เป็นโทรศัพท์ตอนนั้นที่มันออกมาเครื่องแรงสุดตอนเนี้ยออกมาก่อนเขาเพื่อนเลยตัวเนี้ยมันแรมแรมแปดกิกรอมรอมร้อยยี่สิบแปด
เหรอ อืม
กล้อง สี่ เค มันรุ่นออกมาแบบรุ่นแรกๆที่แบบมันกล้อง สี่เค
กล้องสี่เค
มัน เออกล้องสี่
โอ้โฮ
เค
เจ็ด ปี
เออ
ผมใช้ สอง ปีก็พังแล้ว
ก็
<chuckles>
แต่ร่วงพี่ดูดิผมไม่ได้ติดฟิล์มหน้าจอแล้วไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยไหม
ไม่มีรอย
เนี่ย
ของผม ถ้า ถ้า เจ็ด ปีเนี่ยผม สาม เครื่องแล้วโทรศัพท์ <chuckles>
ก็เนี่ยมันดีไงแล้วมันคือมันสวยอะพี่แกะมาดูพี่ดูเนี่ยยังใหม่กิ๊บอยู่หมดเลยเนี่ยเนี่ยวัสดุมันเนี่ยนะ
เออ อืม เหรอ ถ้าอืม ถ้าแลกกันนี่ผมเอาเลยนะครับเนี่ย <laughs>
<laughs> ผมถึงไม่ได้เปลี่ยนนะผมชอบมันมากนะมันใช้ดี
อืม ถ้าแลกกันผมเอาเลยนะครับ ไม่คิดนานเลยนะครับ อืม
ผมเลยแบบยังไม่เปลี่ยนเนี่ยแล้วมันมันใส่กระเป๋าใส่อะไรนะมัน
<chuckles>
มันพอดีอ่ะมันพอดี
มันพอดีด้วยครับ อืม
เนี่ยลองใส่ดิมันไม่แน่นอ่ะมันใส่แล้วมันพอดีนะมันจะยาวเกินแล้วเวลาใส่มัน
แต่ ครับมัน
มันจะ
มันก็จะล้น มันก็จะร่วง
อ่าแต่อันนี้เรามันพอดีอ่ะ
ปั๊บ พอดีเลย อันนี้ อันนี้ยาวก็จริง แต่เนื้อที่ <chuckles> อยู่แค่เนี้ย <chuckles>
<chuckles> อันอ๋ออันอันนี้มันยังไม่มีขอบจอนะอันนี้มันจะเต็ม
ครับ อันนี้เต็มจอเลย
อ่าเต็มจอเลยเนี่ยมันจะมีนิดเดียว
ครับ
มันเป็นรุ่นแรกๆที่ว่าขอบจอมันน้อยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันนิดเดียว
เนาะ ครับ นิดเดียวเอง
เออเป็นรุ่นแรกๆเลยที่ว่ามันออกมาแล้วสเปคแรงๆอ่ะ
อุ๊ย หมื่นเจ็ดก็แพงอยู่นะครับ
สเปคมันแรง
หมื่นเจ็ด
เนี่ยลูกชายอ่ะ
หมื่นเจ็ด ก็แพงอยู่นะครับ
หมื่นเจ็ด
แต่ถ้า ถ้าแลกกันนี่ผมไม่คิดนานเลยนะครับเนี่ย ผมซื้อยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ <chuckles>
<chuckles> มาหลายปีแล้ว ผมไว้ผมซื้อแบตมาจะเปลี่ยนอ่ะเห็นแบตมันก็ยังใช้อยู่ตั้งกี่ปีก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนแล้วแบตผมมีแล้วเดี๋ยวว่าไปจ้างจ้างช่างแกะเปลี่ยนนะแบต
อ๋อ แต่ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน มันก็ยังดีอยู่
ยังไม่ได้
มีแบต มีแบตด้วย
เออผมมีทำแอปทำอะไรไว้เยอะไอแอปดูกล้องดูอะไรที่บ้านรหัสเยอะแยะหมดก็เลยขี้เกียจเปลี่ยนด้วย <chuckles>
อ๋อ ครับ เหมือนกันไอ้โทรศัพท์ที่เสียไปนี่ โอ้โฮ ต้องมา
เออมันไล่
นั่งไล่บัญชีอะไรอีก
ใช่ต้องมานั่งไว้
โอ้ แล้วข้อมูลที่ทำไว้ โอ้ ก็หายหมด
เออ
ครับ มา เรามาดูรถเรามั่ง
แต่อันอันอันนี้ถ้าร่วงเหมือนผมเนี่ยน่าจะเป๊ะอะ
โอ้ ถ้าร่วงก็แตกเลยแหละครับเนี่ย
อุ้ยนี่ร่วงแรงตกทีตกแล้วกระเด็นเนี่ยไม่กี่วันนี้ก็ตกเนี่ยตก
เหรอ?
พวกไปเงี้ยหลุดบางทีถือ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 อยู่ก็หล่นเป๊ะไปกับหน้าเอาหน้าฟั่มไปเงี้ย
ครับ
ไม่มีรอย
ไม่ไม่มีรอย ไม่เป็นไรเลย
โอ้ผมร่วงไม่ต่ำกว่าเป็นสิบอ่ะ
เหรอ?
เออพี่วัสดุมันนะพี่ต้องจับดูก็ได้นะพี่จับดูว่าแล้วของพี่อะไรเนี่ยดูลองจับดูจอมาดิ
เออ มันลื่นกว่ากันแฮะ
เออเนี่ยนะวัสดุจอมันไม่ต่างกันจอดีมากผมชอบจอมันไม่รู้ว่าใช้จออะไรมาทำ
ครับ มันลื่นกว่ากัน
ผมว่า เห็นไหม
ครับ
เนี่ยไม่มีไม่ได้ไอ้นี่เลยไม่
แต่ว่าไม่ ไม่คุ้นไอ้ชื่อ Nubia ไม่
นูนูเบียแค่เจ็ดเอสนูเบีย
Nubia เหรอ?
ไม่มีขายแล้วเมื่อก่อนมันมาขายบ้านเราแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ทำตลาดแล้วมันก็กลับไป
ของ ของประเทศอะไรครับไอ้ตัวนี้
จีน
จีนเหรอ?
เออนูเบียแค่สิบเจ็ดเอส
เหรอ
มันมาทำตลาดอยู่พักหนึ่งตอนนั้นมาเปิดตัวมาเนี่ยแล้วผมก็ซื้อรุ่นเนี่ยมา
อืม อืม
ตัวรุ่นที่มันออกมาตอนนั้นตัวนี้แพงสุดอะแต่ผมชอบรูปทรงมันไงแล้วก็ชอบการออกแบบอะไรเงี้ยเออวัสดุอะไรเงี้ย
อืม หมื่นเจ็ด เลยนะครับ
อ่ะเป็นเป็นรุ่นที่มีกล้องสองสองตัวรุ่นแรกๆอ่ะ
อ๋อ
ก็ตอนแรกมันยังกล้องมันจะมีตัวเดียวใช่ไหมอ่ะอันนี้จะมากล้องสองตัวแล้ว
ตัวเดียวครับ สองตัว
อ่านะ
แต่ของผมมี
สี่ตัว
สี่ ตัว แต่ยังชัดไม่เท่าเลย <laughs> มี
<chuckles> อันนี้
สี่ ตัว
อันนี้ สี่ เค
โอ้โฮ สี่ เค เหรอ ของผมยังแค่
อืม
เอ่อ ข ถ้า ถ้า ถ้าเรียกอันนี้ก็เป็น เอช ดีแต่ว่าไอ้
อืม
สี่ เค ก็จะสูงกว่า เอช ดี Full เอช
เดี๋ยวผมก็เช็ดดูแค่นี้
ดี เอา เอาเสื้อเช็ดเองเลย
แต่ว่า แต่ผมชอบว่าจอมันใช้วัสดุหาอะไรว่าแบบทนมากอ่ะ
ทนแข็งแรง
เนี่ยแล้วข้างหลังเนี่ยเงาแวบเลยสวยไม่เนี่ยเอาเอาพูดง่ายๆอ่ะเหมือนยังเหมือนโทรศัพท์
นะ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมว่าใช้มาเป็นหกเจ็ดปีเนี่ย
เหมือนเหมือนโทรศัพท์
นะโอ้หกหกเจ็ดปีไม่มีรอยเลย
เหมือนโทรศัพท์ใหม่ ๆ เลย แบบสีแบบเคลือบเงาแบบ
เออ เออเนี่ย
แวบเลยอะ
วัวัสดุมันแบบนะ
ครับ เงาแวบเลย
เออใช้ไม่เหมือนใครด้วย <chuckles> เออเดี๋ยวผมตัดสินใจซื้อผมไม่ไม่เสียดายเลยแบบเออวัสดุมันวัสดุมันมันดีแล้วก็พอคุ้มกับเงินที่จ่ายไปเพราะใช้มาหลายปีมากแล้ว
ตั้ง หมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับ
หมื่นเจ็ดพันเก้า
อืม ถ้าสมมติว่ามีคนขอซื้อนี่จะขายเท่าไหร่ครับ
ชอบมันเลยใช้มานาน
<chuckles>
มันหาซื้อไม่ได้แล้วด้วยไม่มีขาย
นะ เดี๋ยวเจอโนเกียผมนะเนี่ยผมหาไม่เจอไอ้โนเกียไอ้ไอ้อุ้ยสมัยก่อนนะ มันจะตูดมันจะโค้งๆอ่ะ
อ่า
ตัวนั้นน่ะ
N-Gage ป่ะ
ไม่ใช่น่าจะ
ไม่รู้เมื่อก่อนโนเกียเล่นไอ้ N-Gage ที่มาเล่นเกมมาก่อนนะที่ที่เราใช้เล่นเกมนะจะไปเล่นเกมมันนะ
อ่า อ่าอันนั้น N-Gage อ่ารุ่น รุ่นประมาณนั้นแหละครับ
เออ
มันชื่อว่าหกเออลืมละหกอะไรไปด้วยโนเกีย
แต่ผมเห็นว่าใน Lazada ยังมีขายอยู่แต่ก็ขายแพงอยู่นะรุ่นเนี้ย
ตัวนี้เหรอ
เออแต่มันแพงอยู่มันยังหลายตังค์อยู่เดี๋ยวต้องแบบ search ดู
ประมาณ ประมาณกี่บาทครับคุณพี่
แต่ผมแต่มันไม่มีศูนย์แล้วนะแต่ผมใช้มันไม่มีปัญหาอะไรไง
โอ้มันมันไม่พังง่ายก็โอเคแล้ว
อืมเนี่ยผมใช้ผมใช้มาโชคดีมากเลยเนี่ยเนี่ยมันก็ดีไม่เคยก็ซื้อมาก็ไม่เคยไปซ่อมไม่เคยอะไร
อืม อืม
ร่วงกระเด็นแบบแต่แต่ไม่เคยตกน้ำนะแต่คือร่วงกับพื้นเนี่ยพื้นปูนพื้นอะไรเนี่ยกระเด็นหน้าจอเป๊ะมันก็จะแตกแน่ๆไม่เคยแตก
ครับ แต่ แต่ไม่เป็นไร
เออก็เดี๋ยวผมไม่ได้ติดฟิล์มหน้าจอไม่ได้โกหกเป็นโทรศัพท์ปกติทั่วไปไม่ติดฟิล์มหน้าจอแค่ใส่ในกางเกงเนี่ยมันเก่าไม่รู้เก่าเออมันลายแล้ว
ครับ ก็ลายแล้ว นี่นี่
นี่กี่วันอะลายแล้วฮะ
<chuckles>
อ่ะแล้วเนี่ย <laughs> เจ็ดปี
อุ๊ยแต่ว่าจอมันสวยมากเลย มัน
จอสวย
ลื่นด้วย
เออจอลื่น
จอลื่นด้วย
เนี่ย
บอกอืม
เดี๋ยวมันมีขายว่ะไม่รู้เดี๋ยวดูดูให้
โหถ้าคุณพี่
แต่บางคนบางคนไม่รู้จักนะแต่ผมซื้อ
คุณพี่ซื้อมาหมื่นเจ็ดถ้าตอนนี้มันจะอยู่สักประมาณเท่าไหร่ครับ
นูเบีย แซด สิบเจ็ด เอส
นี่มันจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้มันยังมีขายอยู่ป่ะเดี๋ยวลองดูโอ้
เท่าไหร่ครับคุณพี่
ฮะหลายปีแล้ว
มีไหม
โอ้ร้านนี้ขายหมื่นสี่
หมื่นสี่บอก <chuckles>
หมื่นสี่เหมือนกันแต่ว่าไม่มีขายนะสินค้าหมด
สินค้าหมด โอ้โหหมื่นสี่
แล้วผมไม่ได้โกหก
อันนี้สี่พันเก้า <chuckles>
ก็ใช่ก็ใช่มันก็มันก็จะต่างกันนะแต่ว่าแต่คุ้มไหมเราใช้มาเจ็ดปีแล้วอะหมื่นเจ็ดอะแล้วมัน
ครับ โอ้โห
มันดีพี่ถือมันโทรศัพท์มันไม่เก่าเลยอะมีรุ่นไหนอะอาจจะเป็น iPhone เลยไม่ไม่ติดฟิล์มอย่างเงี้ยมันจะเป็นสภาพนี้ไหมถ้าไม่ติดฟิล์มหน้าจออะ
ครับ ลาย
ฮะ
ลาย มันก็ลายเหมือนกัน
เออแต่นี่กระจกมันสุดยอดอะผมแล้วผมใส่กางเกงผมใช้ทุกวันเนี่ยโทรศัพท์ใช้ทุกวันเนี่ยแล้วมันร่วงร่วงเป็นสิบยี่สิบครั้งแล้วร่วงบ่อย้
อืม โอ้ย โอ ยคุณพี่บอกช้า ถ้าคุณพี่บอกไวกว่านี้นะ
อันนี้เก้าพันเก้าไม่รู้มีแล้วนะอ่ะมีไว้อันนี้เก้าพันเก้าเนี่ยผมผมเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งไปแล้วไม่ใช่ที่มือถือเนี่ยเก้าพันเก้า
ครับ แต่ก็
อันนี้อันนี้หัดลดราคาล้างสต็อกนี่เก้าพันเก้าก็ยังแพงอยู่นะ
ไม่ ครับ ไม่ผมนึกว่าคุณพี่ซื้อมาแบบ อ่า สี่ห้าพัน อะไรประมาณนี้
<chuckles>
คือแบบเหมือนคุณพี่บอก
เฮ้ยอันนี้อันนี้ถูกถูกเว้ยเจ็ดพันเก้ามันมีอยู่เพราะว่านี่มันใช้นานเลยนะไอ้เนี่ย ถ้าเกิดใช้ซื้อตอน Shopee coin ลดอาจจะลดได้อีกเป็นพันเนี่ย
อ๋อ อ่า โพรโมชันเขาอะนะ
เออเนี่ย ใช่ Shopee มันแจกมาแจก
ก็
coin ลดพันหนึ่งเนี่ยวันเนี้ย
เหรอ
ใช้ได้วันเนี้ยเออ แต่ว่าหมดไปแล้วมั้งไอ้
ก็
coin พันหนึ่งต้องรีบใช้ เออเนี่ยเจ็ดพันเก้าก็ถือว่าคุ้มนะเนี่ยแต่ว่ามันก็ตกโทรศัพท์ตกรุ่นไงมันนานแล้ว
อืม
แต่ว่าดีไหมมันใช้ดีวัสดุมันดี เนี่ยเจ็ดพันสองไม่รู้ว่า แต่อันนี้ร้านร้านยังเราก็ไม่มั่นใจเพราะยังไม่มีคอมเมนต์ไม่มีคนซื้อ
ตอนนั้น ครับ คุณพี่บอกโทรศัพท์ไม่เหมือนใคร ผมก็เลยว่า ผมก็เลยนึกว่า อ้าว น่าจะซื้อมาแบบเหมือน ไม่มียี่ห้อ
อืมอืมมัน
อาจจะ สี่ห้าพัน อะไรประมาณนี้ ก็เลยไม่ได้ถาม
นี่นี่เจ็ดพันเก้า
โอ้โฮไม่
ขอเลย
ไม่รู้ว่ามัน
เนี่ยโทรศัพท์ตั้งกี่ปีแล้วราคายังอยู่สูงเลย <chuckles>
ไม่รู้ว่าใช้มานานขนาดนี้ ถ้ารู้ว่าใช้นานขนาดนี้ ผมจะซื้อตามเลยเนี่ย
ฮะ
อันนี้ผมจะใช้ถึง
ผมใช้ตั้งแต่ผม
สองปีหรือเปล่าเนี่ย
ตั้งแต่ผมยังทำงานบริษัทอยู่ตอนผมเซลล์อะแล้วผมออกมาขายข้าวเกรียบนี่ก็น่าจะหกปีแล้วไม่ต่ำกว่าหกปีแล้วตั้งแต่ปีห้าเจ็ดห้าแปด
อือฮึ
แล้วนี่มันปีเท่าไหร่หกหกสี่แล้วอะ
เหรอ แล้วเครื่องนี้ซื้อมานี้
เนี่ย
เอ่อ แบตเต็มได้ประมาณสัก เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ประมาณสัก ไม่ถึงนาทีก็หมด <chuckles> อยู่ได้ไม่นาน เพราะใช้ตลอด
เออ ยิ่งเปิดกล้องใช้ตรงนั้นเนี่ย
ครับยิ่งเปิดกล้องยิ่งใช้ไฟเยอะ
อันนี้ซัมซุงฮะ
Samsung ครับ
ซัมซุงตัวไหนอะ
เขาเรียกอะไรนะ เอ หนึ่งสองสาม
เออเดี๋ยวมันก็ทำมันก็ทำสวยนะน้ำหนักก็ดีอยู่แต่ว่า
ที่ว่า มัน มันยาว
ไอ้จอจอมันจะคงสู้ตัวนี้ไม่ได้
ครับ
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้กระจกจอเนี่ย
มัน มัน มันคนละอย่างกันเลย
โอ้จับก็คนละอย่างแล้วรู้เลยนะว่าเนื้อเนื้อเนื้อกระจกนี่คนละอย่างเลยอะ
ครับ อืม
เนื้อเนื้อกระจกเนี่ย
อันนี้อันนี้มันจะลื่น
เออ
อันนี้จะไม่ค่อยลื่นเท่าไร
สัมสัมผัสนี่ต่างกันเลย
อืม
เนี่ยมันจะยาวไปเวลาใส่กระเป๋าอะมันมันจะไอ้นี่ขึ้นมา <chuckles> แล้วเวลาเรานั่งมันจะติดตอนเรานั่งอ่ะอ่ะแต่อันเนี้ยเวลาเรานั่งอ่ะมันไม่ไม่ไม่นี่เลยไงคือมันมันไม่กระทุ้งขึ้นมาไง
ครับมันจะเริ่ม อ๋อ ก็ มันก็พอดีเลย
เออ
แต่ที่จริงอันนี้มัน มันยาว
เท่าไหร่นะ เจ็ดสี่พัน
เอ่อ สี่พันเก้าร้อย ครับ
สี่พันเก้าร้อยก็เพิ่มอีกสี่พันนั้นเจ็ดพันเก้าเพิ่มสี่พันก็ได้โทรศัพท์รุ่นเก่าไว้ <chuckles>
ครับผม ไม่ถ้าคุณพี่บอกใช้ดีผมก็เอานะ แต่ผมไม่
อ่ะ
ไม่ ไม่ค่อยยึดรุ่นเท่าไร
เหรอนี่ผมว่าผมไม่ได้ไม่ได้ติดแต่ผมชอบผมชอบรูปทรงนั้นมันออกมาตอนมาโฆษณาผมชอบผมก็เลยไอ้นี่
ครับ สวยอยู่
ผมชอบการออกแบบชอบขนาดมันอะไรเงี้ยผมว่า
อืม ครับ มันพอดีด้วย
เออ
เออ
มันเป็นโทรศัพท์รุ่นแรกอะตัวเนี้ยแรมแปดรอมร้อยยี่เอ้แปดแปดกิกร้อยยี่แปดกิกอะก็ไม่ต้องซื้อเมมซื้ออะไรเพิ่มละเออความจุมันเยอะ
ครับ อืม อันนี้ถ่ายวิดีโอ อย่างเงี้ย เต็มแล้วเต็มอีก ลบแล้วลบอีก
เอออันนี้ร้อยยี่แปดกิก
อืม ร้อยยี่สิบแปด ไม่น่าเชื่อเลย
ฮะ
หมื่นสี่ บอก โอ้โฮ โทรศัพท์พี่ไม่เหมือนใคร บอกเนี่ยไปใช้ Nubia เฮ้ Nubia
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก เออ น่าจะซื้อมาสัก
ยี่ห้อกิกกอกก็เดินเครื่องไม่กี่บาท <chuckles>
ก็เลยไม่ได้ถามว่า
เออ
อ้าว ก็เลยไม่ได้ถาม
เออแต่ว่า
บอกใช้มา เจ็ดแปด ปีแล้ว ฮะ ของผมสอง
อืม
ปีพังแล้ว ซื้อมาหลายเครื่องแล้ว
เออ
บอก อ๋อ
ทำช่างน่าจะไม่ร้อนแล้วมั้งเนอะเดี๋ยว
ไม่ร้อนแล้ว
อ่าเดี๋ยวใส่ผมนะ
อา นี่เนี่ย นี่ เออ แต่ทำไมมันมืดจัง กล้องตั้ง กล้องตั้งหลายตัวทำไมมืดจัง
<laughs>
เดี๋ยว เห็นหรือเปล่า อา นั่นใสกว่าเฉยเลย
บางคนบอกโอ้โทรศัพท์กิ๊กก๊อกยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้จะบอกให้เครื่องเกือบสองหมื่นนะเว้ย
นั่นแหละ
<laughs>
บอก โอ้ ผมนึกว่าเครื่อง สี่ห้าพัน ก็เลย เอ๊ะ ทำไมยี่ห้อนี้ไม่ได้ยินเลย ไม่รู้จักเลย แต่
ดูแล้วไม่น่ามีราคา
ครับ บอก โอ้โฮ คุณพี่บอกใช้ หกเจ็ด ปีแล้ว บอก โอ้ ไม่รู้ ถ้ารู้ว่าใช้มานาน
ไม่รู้มันทำจากอะไร
จะซื้อตามเลย
ไม่รู้มันทำจากอะไรจริงๆถ้ามันมีขายนะพี่จะลองไอ้นี่แต่มันไม่มีศูนย์บริการนะถ้าเกิดเกิดไปเจอเครื่องไม่ดีแล้วจะมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมซื้อมาไม่เคยมีปัญหา
ไม่เคยมีปัญหาเลยอืม
เออ เพราะผมซื้อมาก็ไม่ได้เคยส่งซ่อมไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ย
ครับ
ไม่เคยมีปัญหา
มันก็ดีเนาะ เออ เนาะ เดี๋ยวผม ผมต้องรอเครื่องนี้พังก่อน <chuckles> แต่น่าจะไม่เกิน สอง ปีพังแล้ว
ฮะ
ไม่น่าจะเกิน สอง ปีหรอก มา นี่ครับเราได้เปลี่ยนหน้าคลัตช์ใหม่แล้ว ไอ้หน้าคลัตช์หลุดหายนะครับ เปลี่ยนคลัตช์ใหม่ ตอนนี้ลองเทสไปแล้ว เหลือประกอบฝาครอบนะครับ